Anuban Uttaradit แหล่งประสิทธิ์ประสาทวิชา ลูกหลานล้วนก้าวหน้า ทุกแหล่งล่าต่างชื่นชม
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูเหมียวหรือคุณครูจุฑามาศทำความชอบนะคะ จะมาพาเด็กๆ ไปออกกำลังกายกัน พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วลุกขึ้นเลยนะคะกำมือค่ะลูกกำนะคะ มาออกกำลังกายกันทุกๆวันร่างกายแข็งแรงมาออกกำลังกายกันทุกๆวันร่างกายแข็งแรง ขยับแขน ขยับขา กระโดดข้างหน้าข้างหลัง ขยับแขน ขยับขา กระโดดข้างหน้าข้างหลัง เรามาออกกำลังสร้างพลังร่างกายแข็งแรง เดี๋ยวจะเร็วกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ 1 2 3เรามาออกกำลังสร้างพลังร่างกายแข็งแรง เรามาออกกำลังสร้างพลังร่างกายแข็งแรง ขยับแขน ขยับขา กระโดดข้างหน้าข้างหลัง ขยับแขน ขยับขา กระโดดข้างหน้าข้างหลัง เรามาออกกำลังสร้างพลังร่างกายแข็งแรง โอ้ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะคุณครูเหมียวก็มีนะคะ ความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรคะ ใช่แล้วนะคะกายมหัศจรรย์นั่นเอง ร่างกายของเรานะสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลย ส่วนวันนี้คุณเหมียวก็จะมีการปฏิบัติตนนะคะทำให้ร่างกายแข็งแรงกันนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่าทำอย่างไร 1. ดื่มน้ำสะอาด น้ำสะอาดของเด็กๆจะต้องเป็นยังไงคะ ไม่มีสิ่งเจือปนนะคะ ต้องไม่มีเศษอะไรอยู่ในน้ำนะคะลูกนะ แล้วก็ไม่มีสีไม่มีกลิ่นด้วยนะคะ ถือว่าเป็นน้ำสะอาด เมื่อเด็กๆดื่มเข้าไปก็จะทำให้เด็กๆร่างกายแข็งแรง รู้สึกสดชื่นนะคะ ต่อไปนะคะ ในน้ำเด็กๆทราบไหมคะคืออะไร ใช่แล้วน้ำอัดลมนั่นเองนะคะ น้ำอัดลมนะคะ ในน้ำอัดลมมีกรดคาร์บอนิก ซึ่งทำให้เกิดฟอง แล้วก็ให้เกิดซ่านะคะ เมื่อเด็กๆรับประทานเข้าไป เป็นอย่างไรคะ ท้องอืดใช่ไหมใช่แน่นท้องท้องอืดเลยนะคะหลังจากนั้น เมื่อเวลาเรารับประทานไปบ่อยๆ ก็สามารถทำให้ฟันของเราผุด้วย เมื่อฟันผุเวลาเรารับประทานอาหารการบดเคี้ยวจะไม่มีประสิทธิภาพ เมื่อบดเคี้ยวเข้าไปไม่มีประสิทธิภาพทำให้กระเพาะทำงานหนักเพราะว่าย่อยอาหารที่เป็น ชิ้นใหญ่ๆส่งผลอีก ในการขับถ่ายเด็กๆคิดว่าเราจะขับถ่ายสะดวกไหมคะ ใช่แล้วขับถ่ายไม่สะดวกเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เด็กๆทราบไหมคะว่าอาหารที่มีประโยชน์คืออะไร ใช่แล้วค่ะอาหารที่มีประโยชน์ก็คืออาหารที่รับประทานเข้าไปแล้วทำให้ร่างกายแข็งแรงไม่ทำร้ายให้เราป่วยนั่นเองนะคะก็คืออาหารหลัก5หมู่หมู่แรกเลยก็คือโปรตีนเด็กๆดูนะคะมีไก่มีไข่มีนมเห็นไหมคะทุกๆเช้าคุณครูก็จะเตรียมนมให้กับเด็กๆดื่มทุกวันเลยเมื่อเด็กๆอยู่ที่โรงเรียนนะคะมีปลานะคะซึ่งจะช่วยในเรื่องการบำรุงสมองนะคะโปรตีนเนี่ยเวลาเรารับประทานเข้าไปจะไปบำรุงสมองบำรุงกล้ามเนื้อทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะหมู่ต่อไปนะคะหมู่ที่2ก็คือแป้ง เด็กๆสังเกตเลยใครทานแป้งมากๆนะคะ ก็จะมีพลังเยอะ นะคะมีพลังเยอะมากในการเคลื่อนไหวทำให้เราเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วว่องไวนะคะ หมู่ที่3เกลือแร่นะคะเกลือแร่เมื่อเรา รับประทานเนี่ยนะคะก็จะมีพวกของผักนะคะในเรื่องของผักต่างๆนะคะทานเข้าไปแล้วก็จะทำให้ร่างกายของเรา สดชื่นนะคะแล้วก็สีต่างๆในผักเนี่ยก็เข้าไปช่วยในการซ่อมแซมในส่วนต่างๆของร่างกายนะคะหมู่ที่4วิตามินนะคะวิตามินก็เข้าไปทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงดูซิหมู่ที่4มีอะไรบ้างที่เด็กรู้จัก ใช่เห็นไหมแตงโมนะคะ สับปะรดนะคะ องุ่นเด็กๆทานได้ไหมคะทานเป็นไหมคะ เป็นนะคะเก่งมากค่ะต่อไปหมู่สุดท้ายละ เรื่องของไขมันนะคะเด็กๆเห็นที่ไหนบ้างคะไขมัน ใช่คุณแม่ทอดไข่โดยเอาน้ำมันพืชไปเจียวไข่ให้เราทานใช่ไหมคะมาแล้วมะพร้าวล่ะคะ พวกแกงอะไรเนี่ยคะพวกขนมหวานเนี่ยนะคะเนยนะคะ เด็กๆมาดูนะว่าคุณครูมีอาหารอยู่2ชนิด 1 ก็คือข้าวผัด 2 อาหารกรุบกรอบ เด็กๆช่วยครูคิดสิคะว่า อาหารชนิดไหนมีประโยชน์คะลูก อะไรนะคะ ใช่ถูกต้องเลยนะคะ ข้าวผัดนั่นเองมีประโยชน์ มีทั้งคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมคะทำมาจากข้าวใช่ไหมคะมีโปรตีนทำมาจากเนื้อปูเนื้อปลานะคะ ผักอีกใช่ไหมคะโอ้โหเยี่ยมมากเลยนะคะเด็กๆ 3. การออกกำลังกายเด็กๆออกกำลังกายกับครูทุกวันเลยนะคะยามเช้านะคะวันนี้ครูก็จะมีกีฬามาแนะนำเด็กๆให้เด็กออกกำลังกายอยู่ที่บ้านเอามาดูกันนะคะเป็นอะไร เด็กๆทำอยู่แล้วใช่ไหม ทำกับใครนะ ทำกับคุณพ่อคุณแม่แน่ๆเลยนะคะ เด็กๆอาจจะวิ่งแบบซิกแซกก็ได้นะคะเด็กก็เอา ขวดน้ำไปตั้งนะคะแล้วเด็กก็วิ่งซิกแซกได้นะคะลูกนะ2แน่ใครเคยเล่นบ้างเอ่ยนะคะอาจจะเล่นฟุตบอลหรือลูกบอลก็ได้เล่นคนเดียวหรือเล่นกับคุณพ่อคุณแม่โดยโยนส่งกันก็ได้นะคะ อะไรเอ่ยฮูลาฮูปนะคะฮูลาฮูปต้องใช้เวลาในการฝึกนะคะลูกนะทำแรกๆอาจจะยังเล่นไม่ได้แต่ทำบ่อยๆก็จะทำได้นะคะ นี่ปั่นจักรยานนะคะอาจจะปั่นแข่งกับคุณพ่อคุณแม่แต่เด็กๆก็ต้อง ดูด้วยนะคะว่าเวลาปั่นพื้นเป็นอย่างไรถ้ามีหลุมเยอะๆเราก็ต้องระมัดระวังไม่งั้นจะเกิดอันตรายได้นะคะ กระโดดเชือกอันนี้ก็เหมือนกันอาจจะยากนิดนึงแต่ถ้าเด็กๆฝึกฝนได้แน่นอนนะคะสุดท้ายแล้วนะคะก็คือการนอนหลับนะคะเด็กๆจ๋าเด็กๆสงสัยไหมคะว่าเวลาที่เด็กมาที่โรงเรียนคุณครูก็จะจัดให้เด็กนอนหลับในเวลากลางวันหลังรับประทานอาหารเพราะอะไรทราบไหมคะเพราะว่า จะทำให้ สมองของเรานะคะได้พักผ่อนอย่างเพียงพอแล้วก็ซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอ สมองก็จะจัดเรียนรู้จดจำแล้วก็จัดเรียงข้อมูลและก็จะทำให้เด็กๆร่างกายแข็งแรงนั่นเองนะคะแล้วเวลานอนเด็กๆไม่ควรจะนอนเกินกี่ทุ่มคะ ใช่แล้ว3 ทุ่มนะคะเวลาเด็กๆนอนก็อย่ามี เสียงหรือแสงดังนะคะไม่งั้นเด็กๆก็จะหลับไม่ลึกนะคะร่างกายก็จะซ่อมตัวเองได้น้อยนะคะเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะว่าการปฏิบัติตน ที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงของเรามีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆอะไรคะ ใช่แล้วดื่มน้ อะไรเอ่ย รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ใช่ไหมคะ 3 คือการ ออกกำลังกายนะคะ 4 การนอนอย่างพอเพียงนะคะ นะคะวันนี้คุณครู หมดเวลาแล้ว แล้วเราเจอกันใหม่นะคะคลิปต่อไปนะคะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย